เอาล่ะครับก็กราบสวัสดีผู้ชมด้วยครับอยู่กับผมจากช่อง BaBase Thai นะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะเล่นกันชื่อว่า Roblox ใน map เดิมนะที่ผมอ่านชื่อแม่งไม่ออกนะฮะ เดี๋ยวใครมาจากไหนคีโมจิอะไร โอเคนะ ตามผมขอที่ตามที่ผมบอกอะจริง กูถีบนะเว้ย พวกนี้กวนประสาทกันอยู่ โอเคนะเสียงผม
อื
เสียงเพื่อนอาจจะดังกว่าของผมนะ
มว่ามากก็เลยเหมือนกันนะเนี่ย
ว้าวน่ากินสุดๆไปเลย
เออ
เกินไปกูจัดคลิป
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคไม่แกล้งละ
วันนี้ผมก็จะมาทำสีผสมซึ่งมันใครทำอะไรในห้องครัว
ไอ้ปื้มเป็นไงบ้างอร่อยปะบอกว่าปื้ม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 ไข่ดาวอร่อยปะ
อืมอร่อยอ่ะ
โอเควันนี้ผมก็จะพาไปทำสีผสมนะโอเค อาจจะได้ยินเสียงเพื่อนผมนะ คลิปนี้น่าจะห่าง มั้ง
หาหน้าดู
อ่ะวันนี้ผมจะมาพามาทำสีผสมที่คนดูแม่งห้าสิบเจ็ดกว่าคนโคตรดีใจ อ่ะเอาอย่างแรกเอาสร้อยมาก่อน ใครไม่ควรค้างอะไรอยู่ในห้องน้ำวะ ไอ้ปื้มมึงทำอะไรกับห้องน้ำ ปื้มทำไมทำอย่างนี้ ไอ้ปื้มมึงส่งรูปอะไรมาเนี่ยกวาดคลิปอยู่ โอเคนะ ขั้นตอนแรกนะให้เรา
น่าสงสารเดวิดเนาะ
อยู่ใกล้ๆหมวกอย่างนี้นะ ใส่สร้อย ใส่หมวก
ปื้มไม่แกล้งละปื้มไม่แกล้งละ
นี่มันก็จะได้ประมาณนี้มันจะทำสีผสมได้ไหม
อืมเอาเอา
ทำไม่ได้นี่ผมก็ต้องออฟคลิปนั้นออกทิ้งเลยนะ เอ๊ะทำไมไม่ใช้จัง โอ้ what the ทำไงวะมันต้องใส่สร้อยก่อนปะวะมันไง reset ก่อนเอ๊ะ หรือว่า จี เอ็ม เขาไอเขาแก้แล้ววะ
ไม่รู้ดิ
อ้าว เฮ้ย มันต้องช่วยให้ปั๊มช่วยปะวะที่แบบต้องจับล็อกคอแล้วจับทุ่มจอซีน่า อ๋อรู้แล้วรู้แล้วโอเคนะเดี๋ยวแม่งท่านผู้ชมมาทำสีส้มอันนี้ก็ได้นะสีผสมสีอันนี้อันนี้ทำสวยแล้วแบบ ถ้าใครเห็นนี่น่าจะอลังการงานสร้าง นี่แถวนี้เลย นี่ เนี่ย ได้สีผสมแล้วเห็นไหม อาจอาจจะมันอาจจะเป็น <laughs> กูได้กูได้เวลาตัดต่อที่แบบ epic แล้ว เนี่ยมันจะเป็นสีผสมประมาณนี้นะท่านผู้ชม เอาไปโชว์ได้นะที่จริงตรงนี้ตรงนี้ตอนนี้ผมต้องเล่นเซิร์ฟ วี พี กับ ปาล์มแล้วก็ปื้มเนี่ยตรงนี้เหมือนจะ bug นะ เป็นสีขาวแต่มันจะเป็น มีสีเขียวอ่อนมาจากไหนก็ไม่รู้อะมันมีสีเขียวอ่อนมาจากไหนมันต้องมาผสมตรงนี้กลายเป็นสีขาวขาวเขียวอ่อนสวยอยู่ ลอง reset ตัว ท่านกำลัง โอเคไปลอง ลองทำสีดำกับแดงใหม่ น่าจะต้องใส่สร้อยก่อนนะถึงจะทำถูก ที่จริงดำส้มด้วยนะแต่เดี๋ยวนี้ผมทำแล้วมันไม่ได้อะ ไม่รู้เป็นอะไร เสียงอะไรวะนั่นน่ะ โอ้โหโอ้โหเสียงอลังการมากเลย น่าจะต้องใส่สร้อยก่อนนะฮะ โดนหมวกแล้วน่าจะต้องใส่สร้อยก่อน ไอ้ปื้มเข้ามาทำไมเหรอ ใส่สร้อยปุ๊บ ใส่หมวก ได้ไหม ได้ไหม แน่นอนไม่ได้มันนานอย่างนี้ไม่ได้แน่นอนว้าว เรียบร้อยไม่ได้ ทำยากจังวะทำไมตอนตอนไม่อยากคลิปนี้มันง่ายจังวะ สีที่ทำได้ส้มส้มขาวทำได้นะ สีผสมก็ใครอยากทำส้มขาวก็ทำแบบ easy เลยนะใส่กลวยแล้วก็กระโดดลงน้ำไปตรงบ่อน้ำนะ
ดีนะมึงไม่พูดผิด
จะให้ฉันพูดว่าอะไร
ปื้มไงแซ่บไหมปื้มปื้มแซ่บไหม
ใช่อร่อยมาก
เอสมา โอเคไอ้ปื้มปื้มมานี่หน่อยมานี่หน่อยมาตรงไอ้ตรงจุดเกิดหน่อยไอ้ตรงจุดเกิดไหนมานี่หน่อย ปื้ม ปื้มมึงไป reset ตัวจากนี้ ชาเดี๋ยวฟาแกเฮ้ยอ๋อคำหยาบ
ไม่ดีนะเด็กๆหนูๆอย่าไปลอกเลียนแบบ ได้ไหม
ไอ้ ไอ้ปื้ม reset ตัวก่อน reset ตัวมานี่ก่อนเข้าเข้าไปในถ้ำนี้สิจะรู้ว่าตรงนี้เป็นของเล่นนะ ปื้มมานี่หน่อย ไอ้ปื้มมาตรงนี้ก่อน ปื้มมาตรงนี้ก่อนทำไมทำไมนายทำงาน ปื้มอย่ายืนนิ่งอย่างนั้นสิเดี๋ยวคลิปกูจะไม่จบมาไหนๆก็มีคำหยาบแล้ว
ยังไม่จบอีกนะคลิปเนี่ย
เข้ามาปื้มมานี่ก่อน ปื้
เหลืองแน่
ม พี่คัชชาเขายังไม่เห็นเป็นไรเลย ปื้มอย่าเพิ่งนะปื้มอย่าเพิ่งนอนมานี่ก่อนมานี่มาตรงนี้
แต่พี่กระชาก็อาจจะเซ็นเซอร์ไง
ไม่พี่คัชชาไม่เขาไม่เซ็นเซอร์ ไอ้ปื้มอย่าอย่าเพิ่งโดนนะนะอย่าเพิ่งโดนนะขอก่อน โอเคท่านผู้ชมก็แดกเพื่อนไปก่อนเลยแล้วกันนะให้ท่านผู้ชมแดกเพื่อนใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนเข้าใกล้ ความเป็นอันนี้แล้วก็ลากเพื่อนเข้าไปเลย นี่ผมบอกแล้วทำได้ นี่เนี่ยสวยเลยนี่สีสวย นี่สีสวย
โคตรเวอร์อ่ะโอ้พี่เมย์เก่งมากเลยครับ เห็นไหมคุณเขาตลกของกูเลยนะ
เอาง่ายๆว่ากูเป็นหนี้บุญคุณคุณอะมึงอะ ไอ้ไข่มันทอดไข่เจียว
คลิปนี้ทำพวกมึงนี้ได้ปี
มาไอ้ปื้มมาปิดคลิปกัน
เอาแล้วมันจะได้ปิดไหมเนี่ยเอา
เอาไอ้ปื้มไอ้ปื้มไม่มีความร่วมมือโอเคกูปิดคนเดียวก็ได้วะโอเคโอเคนะก็เป็นไงบ้างนะคลิปนี้ก็ แม่ง
ไม่สนุก
ไม่รู้ จะตกลงจะมาเล่นจะมาอัดคลิปสอนผสมผสมสีหรือหรือสอนสอนผสมสีแบบสีมันไอตัวละครไอปีศาจเนี่ยมันจะเป็นตัวแปลกๆหรือหรือหรือว่าของแม่งจะมาเล่นตลกกันแน่
คลิปนี้จะมาเจียนกันแน่
โอเคครับตอนนี้ก็เป็นไงบ้างนะสนุกหรือเปล่าและชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับโอ๊ยเจ็บจังเลย
ไม่ต้องกด